พะยะค่ะ นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่กระหม่อมจะได้เจอองค์หญิง
时间来
นับจากวันนี้
询问我，一生该有几回
ทางใคร ทางมัน
我才得。
พิจารณาได้ครอบคลุมยิ่งนัก ข้าไม่ต้องแต่งกับท่าน ข้ามีทางออก แล้วท่านทำยังไงล่ะ
องค์หญิงอย่าได้ห่วงแทนกระหม่อมเลย กระหม่อมมีทางของตัวเอง
ได้ คุณชายเผยช่างทะนงตนจริงๆ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ นี่ก็สายมากแล้วเชิญคุณชายเผยกลับไปเถอะ หากยังไม่รีบไปอีกประเดี๋ยวรถม้าเปื้อนโคลนแล้วก็คงจะถูกผู้ดูแลดุด่าอีกระมัง
พะยะค่ะ กระหม่อมก็อยากไปนานแล้ว ขอพระทัยองค์หญิงที่เมตตา
คนชั่ว เดี๋ยวก่อน ก่อนหน้านี้ เรามีจุดยืนต่างกัน บุญคุณความแค้นถูกหรือผิดพูดได้ไม่ชัด ไม่ว่าตอนนี้ จะเป็นความฝันหรือความจริง ในเมื่อสวรรค์ให้โอกาสพวกเราได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว เช่นนั้นนับจากวันนี้ เราก็ไม่ต้องพบกันอีก ต่างคนต่างไป
พะยะค่ะ นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่กระหม่อมจะได้เจอองค์หญิง
借时间来
นับจากวันนี้
询问我，一生该有几回
ทางใคร ทางมัน
我才得以
จากกันด้วยดี
超越你。
ต่างคนต่างมีความสุข
过去每一刻，坦然的将你喜怒忧愁，细心的琢磨，向我心里长出脉。
เดี๋ยวก่อน ไหนบอกว่าจะกิน หลังเดินหมากเสร็จไม่ใช่เหรอ
以为摘的心在手，谁知已是深秋。若非与你同，繁华也是寂寞一场。追云踏月，随你往，我愿一生让所有。
พอใจหรือยัง
若遗忘，在一瞬都化为乌有。这一生，情似我
คงพอแล้วกระมัง
不落的星火，千川万壑，若我陪你度过，此生为你
พอแล้ว ระหว่างเราหายกันแล้ว
爱而不休。借时间来询问我，余生该有几回眸，我才得以拥有你，超原以为摘的心在手，谁知已是深秋。
รีบเตรียมเงินกับน้ำแกงขิง ใส่ผงแก้คันไปหน่อย เพิ่มเสื้อคลุมอีกหนึ่งตัว รีบส่งไปให้เขา
若遗忘，在一瞬都化为
เพคะ นี่เป็นการไว้หน้าท่านครั้งสุดท้ายแล้ว
这一生
นับจากนี้ ต้องพึ่งตัวเองละ